ปรารถนาสิ่งใดก็จะได้ ให้หมั่นภาวนา สี่คำนี้ก่อนนอน เสริมโชคลาภเร่งรวย สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อจากนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ คำอธิษฐานของหลวงพ่อเกษมเขมโก อิทังกุศลกัมมังมะยากตัง กรรมอันเป็นกุศลนี้ อันข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว ขอจงเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสบายใจ แม้นจะคิดสิ่งใด ก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการ ขอให้ข้าพเจ้ามีอายุยืนยาว และขอให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการด้วยเทอญ ประการหนึ่งด้วยเดชะบุญ อันข้าพเจ้าได้กระทำนี้ ข้าพเจ้าเกิดมาพบใดชาติใด ก็ขอให้เกิดในพระพุทธศาสนา ของพระพุทธเจ้าทุกชาติ และขอให้พบนักปราชญ์เจ้า ผู้ใจบุญ ขอให้รู้คุณวิเศษแท้ดีหลีเถิด ประการหนึ่ง ข้าพเจ้าเกิดมาพบใดก็ดี ข้าพเจ้าขออย่าได้พบกรรมอันไม่ดีทุกชาติ และขอให้ข้าพเจ้าได้เว้นจากบาป ความชั่วร้ายทุกชนิดเถิด ประการหนึ่ง ด้วยบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำมานี้ ข้าพเจ้ายังท่องเที่ยวไปมาในวัฏสงสารหลายกำเนิด ยังไม่ได้ถึงพระนิพพานเจ้านั้น ข้าพเจ้าขอตั้งความปรารถนา ได้มีใจมั่นคงทุกชนิด และข้าพเจ้าเกิดมาชาติใด มีอะไรขอให้เสมอใจทุกประการ และขอให้ข้าพเจ้าได้ฟังธรรมทุกชนิด ขอให้ได้ทำบุญให้ทาน รักษาศีล ภาวนาทุกชนิด และขอให้พ้นกิเลสบาป ความชั่วร้ายทั้งมวล เที่ยงแท้ด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้าได้ถึงนิพพาน อันเป็นสุดยอดของความสุขทั้งปวงด้วยเถิด คำปรารถนาของข้าพเจ้ามีดังนี้แล้ว ขอให้สมปณิธานที่ข้าพเจ้าได้ตั้งไว้ อย่าได้คลาดแคล้วสูญหายเที่ยงแท้แด่เทิน นิพพานปัจจโยโหตุเมนิจจัง ให้ว่าสามหน เรื่องเล่าปาฏิหาริย์หรือความบังเอิญ ของหลวงพ่อเกษมเขมโก เรื่องหลวงพ่อไปถึงก่อนได้อย่างไร คุณเศษดาอิสลามเป็นชาวไทยมุสลิมเกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรี ได้ย้ายมาตั้งถิ่นฐานอยู่ในจังหวัดลำปาง ประมาณสามสิบกว่าปี และได้แต่งงานมีหลักมีฐานอยู่ที่จังหวัดลำปาง บ้านเลขที่ สี่ร้อยห้าสิบสองทับสาม สวนตะกอนถนนพหลโยธิน ตำบลหัวเวียง อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ได้เล่าเรื่องราวของหลวงพ่อเกษมเขมโกให้ผู้เขียนฟังว่า เขาเป็นคนลำปาง ไปเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว เพราะมาอยู่ลำปางรักลำปาง มีครอบครัวที่สมบูรณ์ดีและอยู่สุขสบายดีทุกอย่าง แต่พอทราบว่า กำลังจะรวบรวมเรียบเรียงเรื่องของหลวงพ่อเกษมเขมโก เขาได้บอกว่า ต้องยอมรับว่า คนลำปางเคารพรักท่านมาก ท่านเป็นพระสงฆ์ที่ดีมาก แม้แต่คนอิสลามต่างศาสนา ท่านก็ยังให้เมตตา แล้วพวกเราก็เคารพท่าน และท่านก็เป็นพระสงฆ์ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบจริงๆ เขามาอยู่ลำปางตั้งแต่อายุอย่างน้อย ก็ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับหลวงพ่อ ว่าเป็นพระในหัวใจของคนลำปาง จึงยากจะเล่าเรื่องของอับดุลเลาะห์มาน เพื่อนสนิทของเขาให้ฟัง ซึ่งได้แก่เรื่องของเพื่อนของเขาตอนเด็กๆ เขาได้พบเหตุการณ์แปลกประหลาดคือ อับดุลเลาะห์มาน เป็นชาวอิสลามโดยกำเนิด อยู่บ้านวังหม้อ ตำบลธงชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง อยู่ห่างจากสุสานไตรลักษณ์ประมาณหนึ่งกิโลเมตร อับดุลเลาะห์มาน เป็นเด็กอิสลามที่มีความใกล้ชิดกับหลวงพ่อ เหมือนกับเด็กชาวพุทธ ในแถวหมู่บ้าน ประตูม้า ท่านางลอย ช้างแต้ม ซึ่งเด็กหลายคนก็ต้องวนเวียนไปหาหลวงพ่อที่สุสานไตรลักษณ์ ไปรับใช้ท่านบ้างในบางโอกาส ที่แน่นอนที่สุดพวกเขา ก็ต้องได้รับความเมตตาจากท่าน ได้รับของกินและของใช้ และเงินใช้จ่ายเป็นประจำ สิ่งที่แปลกที่สุดในชีวิต ของอับดุลเลาะห์มานก็คือ มีอยู่วันหนึ่งคุณแม่ของเขาป่วยเป็นไข้ เขาจึงปั่นจักรยานมาเรียนหลวงพ่อ ได้โปรดทราบและขอให้ไปดูอาการของคุณแม่เขาหน่อย หลวงพ่อรับทราบและได้บอกให้เขากลับไปบ้านก่อน ท่านจะตามไปทีหลัง พอเขาปั่นจักรยานไปถึงบ้านปรากฏว่า หลวงพ่อได้นั่งอยู่บนบ้านเขาพร้อมญาติญาติ และเพื่อนบ้าน ทำให้เขาแปลกใจจนจำเป็นภาพติดตา และงงก็ตรงที่ว่า เขาปั่นจักรยานกลับจากสุสานไปบ้านโดยตรง ไม่ได้แวะหรือหยุดพักตรงไหนเลย ทำไมหลวงพ่อไปถึงบ้านเขาก่อนไปได้อย่างไร ใช้วิธีไหน เล่าให้ใคร รู้ ก็ทั้งแปลกประหลาด ทั้งคุณเสดาพูดว่า พวกผมเป็นอิสลามโดยกำเนิด โดยส่วนตัวก็เคารพท่านมาก เรื่องที่เล่ามานี้เป็นความจริงที่เกิดขึ้น รับรองว่าไม่ได้สร้างเรื่องแต่งเติมเสริมต่อ พวกเขาเป็นชาวอิสลาม และนี่เป็นเรื่องส่วนตัวของอับดุลเลาะห์มาน ที่ได้พบเห็น ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนาแต่อย่างใด อโหมหันนะโว ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิ ความศักดิ์สิทธิ์ในห้วงมหันนี้ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน เรื่องเล่าปาฏิหาริย์ความศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เป็นแก่นของพระพุทธศาสนา แต่นำมาเล่าต่อเผยแพร่ เนื่องจากต้องการให้ระลึกถึงคุณความดีของพระสงฆ์ สาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เหตุการณ์ต่างๆล้วนเกิดจากการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และเกิดจากผู้ที่ศรัทธาได้นำมาเผยแพร่เล่าต่อ ซึ่งองค์ท่านก็ไม่ได้รู้เห็นหรืออวดอ้างแต่ประการใด
ครับท่านผู้ฟังหวังว่าเรื่องราวที่ได้เล่ามานี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ เรื่องราวที่ได้เล่ามานี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สุดท้ายนี้ช่องครูกฎเองก็ขออำนาจ คุณพระพุทธพระธรรม คุณพระสงฆ์จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขและความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นดังความปรารถนาครับ สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ